สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาดูรถไฟครับวันนี้เป็นหัวจากแอนตอมนะคะวันนี้จะเป็นเบอร์อะไรครับเรามาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเบอร์อะไรนะครับ มาแล้วนะครับนู่น ตู้ใหม่มาด้วยนะคะตู้ส้มนะฮะ ลายเสือมาแล้วนะฮะ ผมชอบเรียกนะฮะลายเสือ สี่หนึ่งสามหนึ่ง เชียงใหม่กรุงเทพนะครับ ตรงนี้คันสุดท้ายเป็นลำปางกรุงเทพนะครับ
ปากน้ำโพ นครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
นี่นะครับตู้ใหม่ ตู้ส้มนะครับ คราวหน้าเรามาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรฮะตู้ใหม่นี่นะฮะ มาตอนบ่ายสามโมง ไม่ใช่บ่ายสองโมงห้าสิบเจ็ดนะฮะ เราซูมตู้ส้มให้ดูนะครับนู่นนะฮะตู้ส้ม นู่นนะฮะไปแล้ว ตู้ใหม่นะฮะที่ผมเคยถ่ายไว้ครั้งที่แล้วนะครับ นู่นนะฮะ ก็ข้ามสะพานนะครับ นี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี ที่สองนะคะจะเป็นรถท้องถิ่นนะครับมาดูกันว่าจะเป็นเบอร์อะไรนะครับสวัสดีครับ